เอาไหมคะ โอ้ เพื่อนก็มีคนมาเก็บกินอยู่นะนี่ สวัสดีจ้า เลิกงานแล้วจ้า เราก็จะมาเก็บอีกแล้วจ้า มีหลายเมนูในหัวแล้วตอนนี้ เก็บไปกินเมื่อวานอร่อยมากเลยจ้าทุกคนไปช่วยเราเก็บอีกนะจ้า หญ้าหวานจ้าหญ้าหวานฝรั่ง เก็บเลยจ้า นี่เก็บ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  อย่าช้าอยู่ใหญ่ ก้านอวบๆอุ้ยเพื่อนๆค่ะอย่างนี้อร่อยมากเลยจ้า เก็บเก็บเก็บเลยเรา นี่ยังไง นี่ โอ้ย ดูสิ ของอร่อยจ้า เราดีใจมากเลยเราไม่ต้องไปเลาะหาแล้วจ้ะ <laughs> เลิกงานก็ตรงมาเลยจ้ะ เดี๋ยวจะทำแกง แต่ทำผัดก่อนเนาะ ทำผัดน้ำมันหอย แล้วก็เดี๋ยวจะทำแกงต้องไปหาใบผักชีลาวมาเพิ่มจ้ะ เพื่อนๆ ก้านอวบมากเลย ถ้าเราเด็ดใบเขาออกแล้วก้านเขาจะอวบเป็นป้องเลย อีจ้าทุกคน อันนี้ใช่ทั้งหมดเลยเป็นกอเลย จ้ะ มีอีก ใช่ไหม นี่จ้าทุกคน กอเขาเลยจ้ะ นี่กออ้วนอ้วน นี่ก็ใช่โดนดอกฟันหนึ่งตัวจ้ะ นี่ก็ใช่ โอ้ เพื่อน มันอวบจ้ะ โอ้ อวบดีนะ นี่จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ นี่ไง นี่ อย่างน่ากินเลย ตรงนี้ต้องเก็บเอาเก็บเอาไหมคะ โอ้ เพื่อนก็มีคนมาเก็บกินอยู่นะนี่ เดี๋ยวดูอีกดูอีก นี่จ้าทุกคน อย่างนี้อร่อยมากเลย อืม ก้านเขา นี่อีก ใกล้ๆกันเลย เลย แล้วตรงนี้ค่ะเยอะมากเลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคน เยอะเลย เดี๋ยวเอาถุงกระดาษมาใส่ อันนี้อวบอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วเขาจะบานแล้วด้วยจ้ะ อืม นี่ปล่อยให้บาน นี่ก็ นี่ยังอ่อนอยู่ กินได้อยู่นี่ก้านเขาเนี่ย บานแล้ว เราก็ให้เขาบานจ้ะ อันนี้ อันนี้ก้านยังดีอยู่ อ่อนมากเลย เอาไปด้วย นี่ก็ก้านดี เนี่ย ก้านดีมากเลยจ้า นี่จ้า เอาใส่ถุง เพราะมันเป็นยางนะคะ ที่เราวางเพราะว่าเขาเป็นยางจ้ะ ติดเสื้อผ้าดีเลยแหละ เอาไม่ออกด้วยจ้า นี่จ้าทุกคน ตรงนี้ก็มีอีก นี่จ้า โอ้ย นั่งลงแล้ว ไม่ต้องลุก ไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่อีกไม่ต้องลุก อุ้ย นี่อีก นี่นี่ นี่จ้ะ นี่กำลังอวบเลย นี่ นะ เพื่อนๆคะเยอะจริงๆ นี่จ้ะทุกคน ยอดอวบ อันนี้ออกดอกแล้วจ้ะ แต่ว่าก้านเขาอ่อนอยู่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราให้เขาออกดอก มันมีเยอะอยู่จ้ะ มีให้เราเลือกเยอะอยู่ มองไปก็ตาลายนะคะ ทุกคน <laughs> นี่จ้ะ นี่ก้าน โอ้โห สะออนก้านจ้ะ ขอเอาแล้วกัน นี่จ้ะ นี่จ้ะ สะออนก้านจริงๆเลยจ้ะ ทุกคน มีเพื่อนๆแซว <laughs> พี่ก็แซวว่าเราเหมือนถูกหวยเลยจ้าใช่จ้าเราเหมือน <laughs> เราดีใจมากเลยเราไม่เคยเจอ อันนี้นี่อันนี้หักเลยไม่รู้ใครเตะ <laughs> แต่ก้านเรากินได้นะเราเอาไปแล้วกันเสียดายของ เป็นโรคเสียดายอันนี้ปล่อยให้เขาบาน แต่อันนี้นี่ดูสิ เพื่อนก้าน แบบว่าใหญ่มากเลยอะ ใหญ่มากเลย เพื่อนดูดิอันนี้นี่ ขอละกันก้านมันดังป๊อกเลยอะจ้ะ มีหลายต้นอยู่นะ นี่ เพื่อนๆดังป๊อกเลย เขาคือหญ้าหวาน นะทุกคน ใช่ไหม นี่จ้าหญ้าหวาน นี่กำลังบานแล้วให้เขาบานแล้วกัน อันนี้ขึ้นอ่อนอยู่นี่ อือหือทุกคนดูดิ เพื่อนดูนะโอ้ย นี่ ใครจะอดใจได้แล้วเรา อะไรจ้า ทุกคน เราเก็บไม่หมดแล้วจ้ามีอีกเยอะเลย เป็นทุ่งเป็นทุ่ง นี่ยังเล็กอยู่กำลังโต นี่จ้า อุ้ยสองกอนี่ <laughs> เห็นแล้วต้องเอาไหมคะนี่ เพื่อนๆโอ้ย เราห้ามใจไม่ได้ละ เดี๋ยวเรามาใหม่ กำลังขึ้นอีกเยอะเลย